ยาวตีน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าผมยาวนะคะ อยากจะมาตัดเป็นกรอบมอสสั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ไปดูด้วยนะคะ แล้วก็จะสอนนักเรียนด้วยนะคะ เอาขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะแบ่งผม ถ้าผมลูกค้าหนา วันนี้ขออนุญาตใช้หวีใหญ่ก่อนนะคะ ผมลูกค้าหนานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งหลัง ซีกซ้ายซีกขวานะคะ ลูกค้าต้องการตัดนะคะ เราก็จะหาเกณฑ์ก่อน จะหาเกณฑ์ความยาวตามที่ลูกค้าต้องการก่อนนะคะ ว่าเราก็ต้องการความยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ พอเราได้เกณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะตัดเข้าเกณฑ์ โดยหวีผมทั้งหมดนะคะ ครึ่งหลังมาที่ไหล่เอาไหล่เป็นเกณฑ์นะคะ
ก็น่าจะลืม
ตัดยาวไว้ก่อนนิดนึงนะคะ เผื่อเผื่อเราเช็คออก เราจะตัดหาหากรอบก่อนนะคะ เมื่อเราได้กรอบข้างนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตัดข้างนี้
ก็ต้อง
ทำเช่นเดียวกันนะคะ
ถึงจะเห็น เอ้า
ช่างยืนซอยตรงข้างหัวไหล่ แล้วก็เอาผมที่เราหาเกณฑ์ไว้แล้วนี่นะคะ มา มาเชื่อมนะคะ ความยาวตัดเท่ากัน ตัดตรงลงธรรมดานะคะ เมื่อเราตัดแล้วนะคะ กรอบผมก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็ ด้านหน้าเราก็จะหวี หวีมาส่วนหน้านะคะ ก็จะเอาผมด้านข้างที่เราซอยแล้วนะคะ ออกมา เป็นเกณฑ์วัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทำเช่นเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน
มันจะไล่ละ
หวีออกไปข้างหน้านะคะ หวีออกไปด้านหน้า แล้วก็หยิบเอาเกณฑ์ผมที่เราซอยแล้วนะคะ มาเป็นเกณฑ์วัดอีกทีหนึ่ง พอเห็นเกณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะตัด
อืม
อันนี้เป็นเพียงการหากรอบหน้าเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้กรอบผมเป็นรูปตัว ยู เดี๋ยวเราก็จะเก็บรายละเอียด ค่ะหลังจากที่เราตัดด้านหลังแล้วนะคะ เราจะหวีผมครึ่งด้านหลังนะคะ มาด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราก็จะมา หากรอบอีกทีส่วนหน้านะคะ ทั้งสองข้างให้เท่ากัน นะมาให้เท่ากันก่อน นะตัดให้เท่ากันหวีเลยปลายคางมาหน่อยนึงก็ได้ค่ะนะคะ สองข้างให้เท่ากัน พอสองข้างเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะหวีผมกลับมาด้านหลัง ลองมาดูกรอบด้านหลังที่เราหวีกลับมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นกรอบโค้งเป็นรูปตัวยูนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าต้องการไล่ผมนะคะ เราก็จะหาเกณฑ์นะคะ เกณฑ์บนว่าเราจะไล่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็จะหาเกณฑ์บนก่อนนะคะ ผมลูกค้าค่อนข้างหนานะคะ เราก็จะสับให้บางด้วย เราจะหาเกณฑ์บนก่อนว่าเราจะเอาความยาวประมาณเท่าไหร่ เราก็จะหยิบเกณฑ์ข้างบนมาวัดดูว่าเราจะเริ่มไล่ประมาณเท่าไหร่นะคะ สมมติเราต้องการไล่ ประมาณสองในสามนะคะ เราก็ หาเกณฑ์ได้ ตัดหาเกณฑ์บนก่อนนะคะ ที่แต่แม่ แล้วพอเราได้เกณฑ์บนแล้วนะคะ เราก็จะ เอาเกณฑ์บนนี้ลงมานะเป็นเส้นหลักบน แล้วเราก็จะเริ่มตัดนะคะ ตัดซอย เอาช่อกลางก่อน เราจะหวีผมเป็นแนวตั้งนะคะ หวีเป็นแนวตั้งแล้วก็ตัดเป็นแนวตั้ง แล้วก็จะเริ่มซอยเป็นแนวตั้ง อันนี้เกณฑ์ที่เราหาไว้แล้วนะคะ เราก็จะซอยปลายไล่กัน วิธีการซอยปลายไล่กันนะคะ เราจะค่อยๆเลื่อนนิ้วลงไป จนไปถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ปลายผมไล่กัน พอได้ช่อหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ปกติแล้วเราจะไล่ไปทีละนิ้วละนิ้วนะคะ อันนี้เราแบ่งหนาหน่อยนะคะ เพื่อทำเวลา ปกติการซอยผมให้สวยนั้นต้องซอยทีละไม่เกินหนึ่งนิ้ว พอเราได้เกณฑ์เดิมแล้วนะคะ เราก็ตัด ตัดไล่ลงไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ปลายไล่กัน อันนี้ผมลูกค้ามี สีค่อนข้างจะเข้มนะคะ เราเลยมองไม่ค่อยเห็น เห็นลายเส้นนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเมื่อซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็คงจะรู้ว่ามันได้ปลายไล่ๆกัน เราก็เอาเกณฑ์เดิมที่เราตัดได้แล้วนะคะ เป็นเกณฑ์มาเชื่อมต่อ เชื่อมช่อเชื่อม ช่อเชื่อมช่อนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ทำข้างนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ทำเช่นเดียวกันจนเสร็จทั้งสองข้าง เมื่อเราหากรอบแล้วผมลูกค้าดูแล้วยังหนามากนะคะ เราถึงเราจะไล่ปลายก็ยังหนาอยู่นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องมี การทำความหนาออกให้บางก็คือวิธีการแซกนะคะ การแซกเราก็จะหยิบผมส่วนบนนะคะหวีขึ้นตั้งฉากนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยนะคะ ค่อยๆสับ อย่านอนตัดนะคะ ให้ตั้งนะคะ ให้ใช้แนวตั้ง สับด้วยกรรไกรฟันปลาก็จะทำให้ปลาย ผมเท่าเดิม แต่ว่าโคนผมจะบางนะคะ โคนผมจะบาง เวลาเราซอยเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะหวีออก ก็จะได้เศษผมที่เรา สไลด์แล้วนี่นะคะ ออก ผมลูกค้าก็จะบางวิธีการจับก็ใช้นิ้ว นิ้วชี้กับ นิ้วหัวแม่มือนะคะ หยิบเฉพาะผมส่วนบนขึ้นมานะคะ หวีขึ้นนะคะ อย่าสับชิดโคนนะคะ ห้ามสับชิดโคน ห่างโคนประมาณสามนิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราสับชิดโคนมาก จะทำให้ผมตรงนั้นชี้นะคะ นะ เราก็จะจับไปเรื่อยๆนะคะ ผมที่เรา สับด้วยกรรไกรฟันปลาออกนะคะ เดินย้อนถอยหลังนะคะ ถ้าเราถนัดขวาจะ สับมาจากด้านด้านขวามาทางซ้ายนะคะ ค่อยๆสับเบาๆอย่าสับใจร้อนนะคะ กรรไกรแนวตั้งผมแนวตั้ง ผมลูกค้าก็จะเริ่มบางลงนะคะในความรู้สึกของเราเราจะรู้เลยว่าบางลง ผมจะออกอย่างนี้ค่ะ หยิบไปต่อเนื่องเลยนะคะไปเรื่อยๆเอาเฉพาะผมส่วนบนนะคะ สามจังหวะก็ได้ค่ะหรือจะสองจังหวะก็ได้สองบ้างสามบ้างก็ได้ค่ะ ปลายเท่าเดิมนะคะแต่ว่าโคนจะบางแล้วก็จะบางไปถึงปลายนะ ด้วย